สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิง Tarot Channel นะคะ channel นี้เป็นการทำนายดวงโดยการอ่านตามโหราศาสตร์ไทย ลัคนาราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงเดือนสิงหาคมของชาวลัคนาราศีธนูจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ อันนี้ขอเปิด guideline ให้ดูก่อนนะคะ Gemini Cross Pollinate ถ่ายเกสร เป็นช่วงที่คุณ ต้องรักตัวเองแล้วก็ เหมือนเป็นช่วงที่คุณต้องโฟกัส บางสิ่งบางอย่าง เป็นการถ่ายเท พลังงานของตัวเอง ถ่ายเทความสุขให้ผู้อื่นบ้าง หรือไม่ก็ถ่ายเทพลังงานด้านลบออกไปบ้าง เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของคุณนะคะ เนี่ยค่ะ การถ่ายเท การเข้าอกเข้าใจกันTemperance guideline ออกมาตัวเดียวกันนะคะ Gemini เป็นช่วงที่คุณต้องเข้าอกเข้าใจผู้อื่น หรือกำลังปรับสมดุล เป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ เหมือนคุณเข้าใจ สิ่งต่างๆรอบตัวมากขึ้น แล้วก็มีการเอาใจใส่ สิ่งรอบตัว มีการเอาใจใส่ตัวเอง The Fool เป็นช่วงที่คุณรู้สึกสบายใจ เหมือนคุณปรับสมดุลให้กับตัวเองได้ มีความเข้า <laughs> มีความเข้าอกเข้าใจตัวเอง แล้วก็เข้าอกเข้าใจผู้อื่น รู้สึกว่าทำอะไรก็สบายใจขึ้น เป็นช่วงที่คุณแบบทำอะไรตามใจตัวเอง บางทีก็ประมาทนะคะ ระวังในเรื่องของความประมาทด้วย อาจจะผิดพลาด เป็นเดือนแห่งความรักค่ะ The Lover เป็นไพ่ Major เป็นไพ่ใหญ่ขึ้น3ใบเลย เป็นช่วงที่คุณแฮปปี้ค่ะในเรื่องของความรัก มีความสบายใจ มีความเข้าอกเข้าใจกัน Seven of Swords หรือเป็นช่วงที่มีคนเข้ามาแอบรักคุณ คุณจะโดดเด่นในเรื่องของความรักมากๆ ในเดือนนี้ Queen of Pentacles อ๋อขอโทษ King of Pentacles ให้คุณหนักแน่นในความรักหน่อยนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาแอบรักคุณ แอบชอบคุณ หรือถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ก็ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ บางทีคุณปล่อยให้ตัวเองมีความสุขกับตัวเองมากจนเกินไปจนลืมดูคนข้างๆคุณ เขาอาจจะ แอบมีกิ๊กกักก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดิน พฤษภมังกรกันก็ได้นะคะ หรือจะเป็นชาวลัคนาราศีมิถุน ชาว ลัคนาราศี กุม อัศวินถือเหรียญ Magician Nine of Swords High Priestess The Devil ไพ่ใหญ่ออกมาเยอะมากเลย หนิงคิดว่าที่เด่นๆนะคะ ก็จะมีในเรื่องของความรัก ความรักของคุณในเดือนนี้อาจจะมี อะไรแอบแอบหลบๆซ่อนๆ มีอะไรปิดบังซ่อนเร้น คนที่มีคู่อาจจะ มีเรื่องเกี่ยวกับ นอกใจ มีเรื่องอะไรปกปิด มีเรื่องความลับในความรัก ความลับในความรัก จะมีเรื่องของ การแอบนอกใจก็ได้ค่ะ หรือบางครั้งจะเป็นถ้าในเรื่องของการงานคุณพร้อมที่จะ ทำ พร้อมจะทำ งานที่คุณรักที่คุณเป็นช่วงที่คุณมีอิสระในเรื่องของการงานนะคะ การงานคุณจะ โฟลว์เดือนนี้มันจะโฟลว์มันจะมีอิสระ คุณจะมีเหมือนกับว่า มี passion มี แรงบันดาลใจมีความคิดแปลกๆใหม่ๆในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของการงานนะคะ สมองคุณจะโลดแล่นมากเลยในเรื่องของการงาน จะมุ่งทำอย่างมีไฟอ่ะ คิดแล้วทำคิดแล้วลงมือทำทำแบบว่องไว มันเห็นผลในฉับไวเลย ส่งผลทำให้การเงินคุณก็ดีนะคะ การเงินคุณดี เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดีกว่าเนาะ การเงินของชาวลัคขอโทษค่ะการงานก่อน การงานของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคม Chariot 5ถ้วย6ไม้6ดาบ Queen of Swords The Wheel of Fortune หน้าที่การงานของคุณอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงหรือได้เดินทางโยกย้าย มีเรื่องต้องให้เครียดมีเรื่องต้องให้ ตัดสินใจ บางครั้งเหมือนคุณตัดสินใจได้แล้วแต่ บางครั้งคุณก็ยังรู้สึกไม่ดีกับมันรู้สึกแบบ มันใช่หรือเปล่ามันลังเลอะค่ะรู้สึกลังเล คุณอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะเนี่ย การงานของคุณ มันเป็นช่วงขาขึ้น มันเป็นช่วงที่คุณคลี่คลายในเรื่องของการงานมันกำลังจะดีขึ้นอะไรที่มันเคยติดขัดหรืออะไรที่มันเคยล้มเหลว มันจะเริ่มดีขึ้น คุณกำลังผ่านอุปสรรคไป เหมือนกับวิบากกรรมในเรื่องของการงานคุณมันจะหลุดพ้นอ่ะ มันเป็นช่วงขาขึ้นของการงานของคุณคุณจะเริ่มโดดเด่นขึ้นคุณจะเริ่มมีอำนาจในการตัดสินใจคุณจะเริ่ม ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอยากจะพูดอยากจะ เนี่ยค่ะมันเป็นความเด็ดขาดในเรื่องของการงาน เหมือนคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยแหละ Queen of Swords ค่ะ เป็นช่วงขาขึ้นในเรื่องของการงาน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเรื่องของการเงินของคุณในเดือนสิงหาคมของชาวลัคนาราศีธนู การเงินของคุณ Queen of Swords เป็นช่วงที่คุณคิดจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการเงิน แล้วก็เป็นการทำที่มุ่งมั่นมากๆ เป็นความละเอียดถี่ถ้วน ยิ่งทำยิ่งได้เงิน The Chariot อาจจะได้เดินทางด้วยนะคะ อาจจะไปต่างประเทศเลยก็ได้ 5ถ้วย มันจะมีบางอย่างทำให้คุณเสียเงินด้วย Act of Wands มันมีทั้งได้รายรับเข้ามาแล้วก็รายจ่ายออกไป จ่ายเพื่อเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันพัง หรือคุณอาจจะ ต้องจ่ายเกี่ยวกับการที่ เริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันจะต้องใช้เงิน อาจจะไปเรียนต่อ หรืออาจจะ ต้องไปต่างประเทศ ต้องเดินทางไกลอะไรเงี้ย คุณจะต้องได้เสียตังค์ แต่คุณเก่ง คุณเป็นคน ทำมาหาได้อะ ทำเก่ง ทำแล้วได้เงินได้ทอง เป็นคนที่มีความสามารถสูงอะค่ะ น่าจะเป็น คุณอาจจะเป็น เจ้าของกิจการ เจ้าของกิจการ แล้วก็หรือไม่ก็อาจจะเป็น คุณอาจจะทำเกี่ยวกับ ออนไลน์ก็ได้ค่ะ เกี่ยวกับต่างชาติอะค่ะ ทำแล้วได้ดีมากๆเลย ทำแล้ว ผลตอบรับดีค่ะ 8 เหรียญ แต่มันจะเหนื่อยนิดนึง เพราะว่า มันต้องทำด้วยตัวเอง ใครทำแทนคุณไม่ได้ งานที่คุณมุ่งทำอยู่เนี่ยค่ะ ที่มันให้ผลตอบรับที่ดี เรามาดูกันว่า ความรักของคน โสดในเดือนสิงหาคม The Star คนโสดจะได้เจอคนที่โดดเด่น หรืออาจจะเป็นคุณที่โดดเด่น คุณจะได้ Judgment คือการตื่นรู้หรือถึงเวลาที่คุณจะได้รับความรัก Two of Pentacles จะมีคนเข้ามาหาคุณถึง2คนเลย The Fool เป็น <laughs> อาจจะเป็นคนที่ Playboy นิดนึง แล้วก็เป็นคนที่ มีเงินค่ะ อาจจะเป็นคน คุณจะได้เจอกับ คนสองแบบที่จะเข้ามาหาคุณ จะมาพร้อมกัน เป็นช่วงที่คุณโดดเด่นในเดือนนี้ค่ะ ความรักของคุณตัวคุณจะโดดเด่น ตัวคุณจะเฉิดฉาย ใครเห็นก็สะดุดตาตกหลุมรักอะไรเงี้ยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณแบบ เหมือนสวรรค์กลั่นแกล้งมาทีเดียวก็มาพร้อมกันอย่างเงี้ยค่ะ สองคนพร้อมกัน อีกคนนึงก็แบบอาจจะดูเป็น ผู้ชายเจ้าเสน่ห์ เป็นคนที่ชอบเดินทาง เป็นคนที่อาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือเป็นคนที่แบบ friendly อะค่ะ อะไรก็ได้ แต่เป็นคนที่ คุณ เหมือนกับคุยสนุก เป็นคนที่แบบสบายๆอะไรก็ได้ อีกคนนึงก็จะเป็นคนที่ สายเปย์ เป็นคนที่แบบนิ่งๆ คือใช้เงินน่ะ เป็นคนที่ใช้เงิน หรือมองความรักเป็นการลงทุน เขามองเห็นกับ ความรักเป็นเงินมากกว่าอะไรแบบนี้ เกี่ยวกับการเงิน แต่คนคนนี้รวยค่ะ จะมีเข้ามาสองคนให้เลือก คนโสดจะเนื้อหอม ก็เลือกเอานะคะ โปรไฟล์ดีทั้งคู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจน Six of Pentacles ความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนจะได้เติมหวานหวาน จะได้เติมความรักให้กันและกัน Six of Pentacles หรืออาจจะได้พากันไปทำบุญนะคะ Eight of Cups อาจจะพากันไปท่องเที่ยว ไปตามใจตัวเอง ไปตามฝัน ไปใช้เงิน โอ้ Ace of Pentacles เป็นโอกาสดีๆค่ะ ในการที่พากันไปเที่ยวไปหา อะไรที่มัน ความสุข ไปหาความสุข ไปหาโอกาส โอกาสของความรัก อะไรเงี้ยค่ะ Justice มัน เหมือนเป็นเดือนของความโชคดีในเรื่องของความรักของ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณจะได้รับความรักแบบ เติมเต็มให้กันและกัน พากันไปเที่ยว ได้รับความชัดเจนมากขึ้น Nine of Wands เป็นช่วงที่คุณแบบแฮปปี้ คุณจะได้รับการปกป้องจากคนที่คุณรู้สึกไม่ชัดเจน เขาจะเริ่มชัดเจนกับคุณ แล้วก็ พาคุณไปท่องเที่ยว พาคุณไปไหว้พระขอพร พาคุณไปทำบุญ ไปทำทาน คือคุณจะสบายใจขึ้นนะคะ คุณจะได้รับความชัดเจน ได้รับความยุติธรรม ได้รับความอบอุ่น เขาจะกลับมาให้ความอบอุ่นกับคุณ แล้วก็ปกป้องคุณ ผ่านคุณนี่ผ่าน เรื่องราวที่มัน เจ็บปวดมาเยอะเนาะ อาจจะรอเขามานานแล้วอะไรเงี้ย รอความชัดเจน คุณจะได้รับความชัดเจนจากเขา ดีใจด้วยนะคะ คุณจะได้รับโอกาส ที่คุณรอคอยมานานๆมา ที่คุณรอคอยมานานแล้วในเรื่องของความไม่ชัดเจน กับความรัก เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของคนมีคู่ ในเรื่องของความรัก โอ้เป็นช่วงที่คุณ มีคนเข้ามาง้อ คุณทะเลาะกันหรือเปล่าคะ มีคนเข้ามาง้อ Page of Cups คนเข้ามาง้อขอคืนดี คนคนนั้นอาจจะเป็นคนเก่าๆกลับมาหาคุณ เป็นคนที่ คุณไม่เจอนานแล้ว คุณและเขาอาจจะ ไม่ได้อยู่ใกล้กันก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ อาจจะอยู่ต่างประเทศ ต่างที่ต่างถิ่น ต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนา The Chariot คนคนนั้นจะกลับมาหาคุณ กลับมาง้อคุณ King of Cup กลับมาให้ความเข้าอกเข้าใจ การเติมเต็ม ให้ความรักแบบ ที่คุณเฝ้ารอ เป็นความเข้าอกเข้าใจ King of Wands เขาจะกลับมาให้ความรักที่มั่นคงกับคุณ หรืออาจจะพาคุณไปเดินทางท่องเที่ยวด้วย ให้ความรักที่แบบอบอุ่น กลับมาพูดคุย กลับมาเข้าอกเข้าใจกัน เขาเคยอาจจะทำให้คุณแบบงอน ทำให้คุณแบบ เจ็บปวดอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะกลับมาให้ความรัก เขาจะกลับมาง้อคุณ ให้ความรักที่มันขาดหายไป ให้ความเติมเต็มกับคุณ ค่ะ ความรักของคนมีคู่จะได้สมหวังนะคะ จะได้เจอกันสักที อาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในช่วงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณคะ ใช่ ส่องแสงอย่าหลีแสงของคุณ โลกต้องการพรสวรรค์และของขวัญพิเศษของคุณเปล่งปลั่งและสดใส ค่ะ เหมือนคุณจะด้อยค่าตัวเอง พยายามเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็ฉายแสงมันออกมา คุณมีความสดใส มีความสว่างในตัวเอง อย่าหลีแสงค่ะ Pamper ปรนเปรอดูแลตัวเอง เหมือนให้คุณรักตัวเองเยอะๆ แล้วก็ฉายแสงที่คุณมีให้มันเยอะๆ อย่าหลีแสง อย่าด้อยค่าตัวเองอะไรแบบนี้ ค่ะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวนิ้งแถมให้อีกใบนึงแล้วกันเนาะ โอ้ Kindness Kindness ความเมตตากรุณา เมตตากรุณาต่อตัวเอง เหมือนคุณไปแบบพลีชีพให้ผู้อื่นมาเยอะอะไรแบบนี้ แล้วก็เหมือนด้อยค่าตัวเอง ไม่ให้ความสำคัญกับตัวเอง ไม่รักตัวเองอะไรแบบนี้ เหมือนกับคุณต้องกลับมาให้ความเมตตากรุณากับตัวเอง ให้ความสุขกับตัวเองบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในช่วงเลขเด่นนำโชคกันดีกว่านะคะ เลขเด่นนำโชคในเดือนสิงหาคมของชาวลัคนาราศีธนู นี่อยากออก เลข8ค่ะ เลขไม่เอานะคะ เลข9 Nine of Cups เลข2 เลข8 เลข9 แล้วก็เลข2 เป็นเลขเด่นนำโชคของคุณในเดือนสิงหาคมนะคะ ของชาวลัคนาราศีธนู ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้ช่อง หมอหนิง Tarot ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ